Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาถ่าย VLOG หนึ่งวันนั่นเองนะคะหนึ่งวันกับมามาแล้วก็กาย เพราะว่าวันนี้ภารกิจเรามี
ฉีดวัคซีนค่ะ
ถูกต้อง อีกแล้วมันไม่อยากฉีดเลยมามา
เป็นเข็มที่เท่าไหร่แล้วเกส
เข็มที่สามนั่นเองนะคะ
booster booster
ใช่เป็น booster ไฟเซอร์เข็มที่สามนั่นเองนะคะเอ้ยดอลลาร์เลียเท้าก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่า
อะไร มันก็แค่เข็ม
เออไม่เอาไม่อยากฉีดทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังนั่งรถไปที่แรกที่เราจะไปนั้นคือโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนั่นเองนะคะ เพราะว่านู่นคนนู้นอะข้างหลังอะจะไปฉีดยาก่อนนั่นเองนะคือฉีดกันคนละที่นะคะ แต่ได้วันเดียวกันเพราะว่า เพราะอะไรอะ
บังเอิญ
บังเอิญถูกต้อง ก็คือเกรซถึงครบกำหนดพอดีกายก็ได้ไฟเซอร์พอดีนะคะ ก็เลยได้มาวันเดียวกันนั่นเอง ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนค่ะ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนแล้วนะคะกาย
ค่ะ
กายกายอืมอ่ะตอนนี้นะคะ เราก็มารอกายกายต้องเหมือนแบบฉีดไฟเซอร์แล้วมันต้องรอดูอาการเนาะก็เลยต้อง
ใช่แล้วเขาไม่ให้ผู้ปกครองเข้าไป เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหาที่สิงสถิตเพราะตรงหน้าห้องฉีดวัคซีนคือคนออเยอะมาก
ถูกต้อง แล้วก็ที่โรงพยาบาลนี้มีโอบังปังนะคะ ก็เลยมานั่งกินกัน ซึ่งขนมปังที่มันอยู่ไอในที่มันจะมีซุปเห็ดที่อยู่ในขนมปังก็คือว่าปกติอะจะสั่งอันนี้ทุกครั้งที่กินโอบังแปงแต่ว่าครั้งนี้ขนมปังหมด ชีช้ำกะหล่ำปีมากๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร กินได้ เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าอ่ะตอนนี้นะคะ ของกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพนอนหลับ ส่วนต่อไปเป็นคิวเกตแล้ว <sighs> ไม่อยากฉีดยามามา
อืม
อือหือ
อยากไม่อยากฉีดยาแล้วอยากติดโควิดไหม
มันมันไม่ได้ลดการติด
มันก็ป้องกันได้หน่อยนึงอ่ะ มันก็จะเป็นยากขึ้น
<sighs> ก็หนูไม่รู้กันนะคะ
หรือถ้าเป็นก็คือจะอาการน้อยลง
<sighs> ทำใจไม่ได้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะคะ ก็คือ <sighs> ใจไม่พร้อมไปมาม่าก็จะทิ้งหนูลงไปคนเดียวก่อน
โตแล้วมันสายแล้วเนี่ย
<sighs> ก็เดี๋ยวต้องวิ่งไปนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะหมดเวลาแล้ว เพราะว่าที่กรุงเทพคริสเตียนโรงพยาบาลมันคนเยอะมากนะคะ ก็เลยรอคิวค่อนข้างนาน ตอนนี้ก็เลย เป็น คือเขาว่าเป็นรอบ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงใช่ไหม ตอนเนี้ย สิบเอ็ดโมงสามจะสี่สิบแล้วค่ะ วิ่งค่ะวิ่งไป ทุกคนคะตอนนี้ ขึ้นมาคนเดียวแล้วนะคะ คือแบบ มัน มันไม่อยากไปฉีดยาเลยค่ะ คือเกรซเป็นคนที่กลัวเข็มหนักมากนะคะ แต่ว่าหลังๆมันก็ดีขึ้นแล้ว แต่ว่าแบบเห็นแล้วมันแบบ คือรู้ว่าตอนฉีดอะมันไม่ได้เจ็บเท่าไหร่ แต่ว่าพอตอนที่มัน เขาจะเอาเข็มปักอะ มันจะรู้สึกแบบ แพนิคหนักมาก แต่ว่าต้องไปนะคะ ก็เดี๋ยวไปหาก่อนยังไม่รู้เลยมันคือตรงไหนเนี่ย
<laughs> เป็นไร
<laughs> กลัวเข็ม
ทำใจอยู่นั่น คนอื่นเขาเข้ากันไปกันหมดแล้ว ตัวเองอยู่แถวหน้าสุดอะ
<laughs>
มามาเข้าไปไม่ได้นะ
เออ
ได้
เออจะฉีดแล้วอะไม่อยากเออ
อ่ะเป็นเก้าอี้เป็นเก้าอี้สบายๆนะหายใจเข้าออกลึกๆนะคะอันนี้เช็ดแอลกอฮอล์นะ ฉีดฉีดอันนี้เดี๋ยว จะฉีดแล้วนะไม่ต้องเกร็งนะมันจะเจ็บกว่าเดิมหายใจเข้าออกลึกๆโอเคเก่งมากกำลังเดินยานะคะ โอเค จะสังเกตอาการนิดนึงแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรก็กลับบ้านได้นะ เหลือเข็มเดียวค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ มันเสียวไส้ตอนเข็มอะมันดูมันแต่ว่ารู้สึกว่าเข็มเนี่ยจริงๆอะมันเจ็บกว่าทุกเข็มเลยนะ มัน
ฉีดแล้วโอโอเดี๋ยวมามาปลอบใจมาจะพาไปกินไหตี้เหลาโอเคปะ
เออ ดี <laughs> ไม่อยากฉีดแล้วอะมา ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้มันพุ่งขึ้นไปอะ เห็นไหม มันพุ่งขึ้นไปร้อยสี่สิบกว่าแล้วตอน <laughs> ตอนนี้มันยังไม่หายเลย
อะไรพุ่งอะไรพุ่งอะไรพุ่ง
นี่ไง หัวใจ
หัวใจเช่นใช่ไหม
เออตอนนี้ลดละ เมื่อกี้นี้มันพุ่งขึ้นไปเห็นไหมคะ เส้นข้างบนเนี่ย อาการหนัก
เอาน้ำเหรอพูดดิเอาน้ำ
อ่ะตอนนี้นะคะ เราก็มากิน
น้ำเออ
ไหตี้เหลากันนั่นเอง ก็คือร้านอาหารโปรดตลอดไป คือร้านนี้เขาดูแลดีเกินไปนะคะทุกคน แล้วเมื่อกี้มามาได้พูดรหัสลับกับเขาไป ฉันเป็นนางฟ้ามากินไหตี้เหลา แล้วเขาก็ไปเอากระทะมาให้ ตอนนี้เขายังไม่มา ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมากินโชว์ ใครที่หิวอยู่ก็ผ่านไปเลยจ้า นี่เกณฑ์เป็นนางฟ้า ชอบไหมเกณฑ์ เกณฑ์ เกณฑ์จ๋า <laughs>
นี่น้ำจิ้มอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
ว้า
ซุปเห็ดอะไรสักอย่าง
น่ากินมากเลย เราจะมากินโชว์กันนะคะทุกคน กินยัง กินไม่คีบไม่ได้เอ้ยอย่ามายุ่ง
เออ เอากายกาย
เออ
กายเอาชามมาชามอยู่นี่อ่ะ
อร่อยสุดๆเลยค่ะ
โอ้สวยเลย
ว้าว น่ากลัวมาก ว้าว พี่เขาโชว์เก่งว้าย
เคยมีฟาดโดนลูกค้าบ้างไหม
มีที่ถูกเคยเห็น
<laughs>
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย
อ่ะ อิ่มแล้วนะคะ ก็ช่วงเนี้ยเราออกจากบ้านบ่อยใช่ไหมคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวิตามินรวมเม็ดฟูนะคะ จากแบรนด์บลูวิทนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะช่วยแบบว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มความสูงด้วย อันนี้คือเลิศมากนะคะ
ใช
แล้วก็
่
ช่วยบำรุงสติให้มันดีขึ้นนั่นเอง
ให้มีสมาธิแต่ว่าแบบตั้งใจเรียนอ่านหนังสือแล้วเข้าหัวอะไรอย่างงี้
ถูก นั่นแหละที่สำคัญนะคะว่ามาแบรนด์นี้เขานำเข้ามาจากเยอรมันเลยนะคะมาไกลมากรสชาติอร่อยเลิศมาก
ใช่
กินง่ายค่ะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
อ่ะ งั้นฉีกเลยนะ คือเขาไม่มีน้ำตาลด้วย คือถ้าสมมติเด็กๆกินนะ ก็จะช่วยเพิ่มความอยากอาหารด้วย อย่างบางบ้านก็คือแบบเด็กทานยากอะไรเงี้ย
ใช่ เด็กกินอ่าใช่ถูกต้องนะคะ มันก็จะออกมาเป็นเม็ดกลมๆอย่างนี้ แล้วเราก็หย่อนลงน้ำได้เล
โอ้
ย
บรุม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 โอ้โห ดีงาม อ่ะ เดี๋ยวเรารอดื่มนะคะ
หอมมาก นี่ได้แล้วนะคะ มา เดี๋ยวเราจะมากินให้ดูนะคะ ว่ามันกินง่ายจริงๆ ไม่เชื่อดู อร่อยมาก ไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่ต้องกลัวอ้วน แล้วก็ถ้าใครอยากสนใจอยากสั่งนะคะ เดี๋ยวเกรซจะขึ้น ไลน์แอดไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็สามารถทักไปได้เลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี วันนี้ตอนนี้เกรซจะไปกินขนมแล้วค่ะ ไปทุกคนคะ ตอนนี้กินเสร็จ ทำเล็บเสร็จ อะไรเสร็จ ซื้อชานมมาแล้วอีกสองแก้วนะคะ ก็คือวันนี้เอิมพุงไม่แตกไม่ต้องกลับบ้านนะคะ แล้วตอนนี้คือ
เฮ้ย รถสวยด้วย
อ่ะ วันนี้ยังไม่จบนะคะ คือเมื่อกี้มาเซ็นทรัลเวิลด์แล้วใช่ไหม ตอนแรกไปโรงพยาบาล วันนี้ไปเซ็นทรัลเวิลด์ ต่อไปไปแพลตินัมค่ะ ไปช็อปเสื้อกัน นั่นเองนะคะ แต่ว่าประเด็นก็คือเดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ เพราะว่าคลิปค่อนข้างยาวแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปติดตาม อี พี หน้าค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ยันบ๊ายบาย บ๊ายบาย หมดเลย